สวัสดีครับ เซลล์กล้านะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์ครับจอห์นเดียร์อุบลราชธานีนะครับ อ่ามื้อนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับรถแท็กเตอร์ สามสิบหกแรงกับห้าสิบแรงนะครับเนี่ยนี่สามสิบหกแรงเนาะ อุปกรณ์สามอย่างนะครับโปรโมชั่นราคาเงินสดนะครับถูก ถูกบอติถูกว่าถูกกว่าที่เคยขายมาเนาะครับเนาะ สำหรับรุ่นสามสิบหกแรงอุปกรณ์สามอย่างนะครับใบมีดดันดินนะครับใบมีดหน้าซาเนาะครับเนาะเคยเห็นอยู่บ่ อาจจะเคยเห็นในหลายๆคลิปไปแล้วครับ นี่ครับ ใบมีดหน้าสานะครับในสิมีเขียวน้ำมีอ่าเขียวเหมือนหาซิบนะครับ เนี่ยเขียวแบบนี้นะครับ พันพวกหน้าสานะครับ ก็ใส่ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็โรตารี่สยามอิมพลีเมนต์นะครับ หนึ่งจุดหกห้า เมตรสำหรับสามสิบหกแรง อ่าราคานะครับราคาอยู่ที่อุปกรณ์สามอย่างนะครับ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฟังบ่ผิดนะครับ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จากราคาตั้งอยู่ หกแสนสามหมื่น เนาะ นะครับก็ จัดโปรใส่ก่อนปีใหม่ นะครับ ส่วนรุ่นห้าสิบแรงครับ ตามนี้เลยนะครับ อุปกรณ์สามอย่างใบมีดนะครับใบมีดดันดินนะครับ พานนี่เป็นพาน ซี เอ็ม ที นะครับพานหก ซี เอ็ม ที พานห้า ซี เอ็ม ที เลือกเอาเลยครับมักตัวใดนะครับแล้วก็โรตารี่สยาม หนึ่งจุดแปดห้า เมตรนะครับ อ่านี่ตามนี้เลยครับเนี่ย หนึ่งจุดแปดห้า เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทเนาะ แถมหน้ากากครับทุกรุ่นไฟสปอตไลท์ทุกรุ่นนะครับ อ่าสองรุ่นเนี่ยครับ โปรโมชั่นดีนะครับ อ่า บางคนเพิ่นอาจจะถามว่า เอาเราจองไว้ต้องรับรถเลยบ่เงินยังบ่พอ บ่เป็นหยังนะครับ สิรับรถเดือนใดแจ้งเซลกาได้นะครับอ่า แจ้งเซลกาได้นะครับบ่มีปัญหา จองเอาโปรโมชั่นไว้ก่อนได้นะครับรถหลายครับรถหลาย โปรโมชั่นนี่ ต้องจองรถก่อนปีใหม่นะครับ ปีใหม่ก็คือก่อนสิ้นปีหกสามเนาะนะครับ อ่าห้าสิบแรงนะครับหลายครับรถอยู่ข้างในก็อีกหลายนะครับ เดี๋ยวรอสี่สิบแรงมากครับอาทิตย์หน้า เดี๋ยวเซลกาสิเอาลงให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งนำมื้อนี้แจ้งโปรโมชั่นของเงินสดของห้าสิบแรงกับสามสิบหกแรงก่อนนะครับ อ่าผู้ใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับอ่าเบอร์เก่าเบอร์เดิมศูนย์ แปด หนึ่งครับศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่นะครับหรือสิแอดไลน์มาสอบถามก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ตามนี้นะครับอ่ะบ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ เอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ